สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจริญของคุณโคจรอยู่ในภพสหัชชาร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวเจริญการงานของคุณ และก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจริญภพสุภาที่เป็นคู่มิตรใหญ่ด้วย ส่งผลให้ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวค่ะ อาจจะต้องมีการออกไปพบปะพูดคุยติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ แต่การติดต่องานในสัปดาห์นี้ของคุณจะประสบความสำเร็จดีค่ะ คนรอบๆข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือว่าคนรักครอบครัวยังคงให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณ การที่เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆในสัปดาห์นี้จะนำมาซึ่งรายได้เงินทองที่ดีให้กับตัวคุณด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินของคุณยังมีความคล่องตัวดีค่ะ คุณยังมีโชควาสนาที่ดีในเรื่องของการเงิน เหตุผลเป็นเพราะว่าในเรือนการเงินของคุณมีดาวสามดวงโคจรอยู่ นั่นก็คือดาวเสาร์ดาวเจริญการเงินของคุณ ที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีค่ะ และมีดาวอังคารที่โคจรเป็นมหาอุด และดาวศุกร์ที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเทวีโชคอยู่ร่วมกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ดาวเสาร์นั้นก็เป็นดาวคู่ศัตรูและคู่วิบากกับดาวศุกร์และดาวอังคารด้วยเช่นกัน ดังนั้นในเรื่องการเงินของคุณก็ยังคงต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกต่างๆด้วยนะคะ และสำหรับในเรื่องความรักในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณนะคะ โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าตัวของคุณเอง แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่มิตรนะคะ ไปอยู่ในเรือนสาช้าในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาของคุณ ชาวลัคนาราศีธนูคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณกับคนรักอาจจะได้มีการพบปะกัน หรือชวนกันไปพักผ่อนนะคะ ไปเที่ยวใกล้ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คุณกับคนรักนะคะ จะมีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ การที่ดาวโคจรแบบนี้ก็ยังทำให้คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ และจะมีคนมาชอบคุณหรือว่าอยากจะมารู้จักกับคุณค่ะ อาจจะมาจากเพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกัน หรือว่าเจอกันจากการออกไปเข้าสังคมก็ได้ค่ะ และวันต่างๆในรอบสัปดาห์นี้นะคะ วันจันทร์และวันอังคารค่ะ งานจะเยอะมากนะคะ แต่ก็จะได้ลูกน้องที่เก่งๆมาช่วยงานค่ะ วันพุธและวันพฤหัสบดีนะคะ จะมีโชคดีจากในเรื่องของการเงินค่ะ วันศุกร์มีเกณฑ์จะได้ออกไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ จะมีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ